เอาอย่าง สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ขอฝากหน่อยนะครับ ขอฝากช่องน้อยๆช่องใหม่ เข้ามาแล้วก็ ตอกบัตรให้ หนูดาวด้วยนะ <laughs> พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ฝากหน่อยฝากหน่อย นิ้วอันสวยๆจิ้มลงไปให้หน่อย เพราะเป็นกำลังใจ มาฟังไปด้วยกันเลยครับ เพลงนี้อยากเหมือนผมไหม ชื่อเพลง ยังไงก็อยากจะให้รับฟังไปด้วยกัน อยากเหมือน อยากเหมือนผมไหมนา ผมนี่อยากลู่ลา ร่ำรวย เงินทอง อยากมีเงินเป็นกองกอง ผมอยากมีทองพันล้านกระบุง จะได้ไม่จน จะได้เป็นคน มีอยู่มีกิน จะได้มีนา มีที่ ทำกิน ผมอยากมีที่ดิน ให้มันมากมาย อยากช่วยเหลือสังคม คนยากคนจน อยู่ในเมืองไทย อยากแจกที่ดินให้คนละ แปดไร่ คนจนในไทยเขายังต้องการ จะพาขุดคลอง ปล่อยน้ำไหลนอง ไปในที่ดิน ปล่อยปูปล่อยปลา ในที่ ทำกิน เขาจะได้ไม่ดิ้นไปหาเงิน ในกรุง ผมเห็นแล้วสงสาร สุดจะทรมาน คนจนในกรุง จะทำเช่นไร จะได้ช่วยป้าลุง ผม อยากให้คนจนในกรุง มีที่ ทำกิน อยากช่วยเหลือสังคม คนยากคนจน อยู่ในเมืองไทย อยากแจกที่ดินให้คนละ แปดไร่ คนจนในไทยเขายังต้องการ จะพาขุดคลองปล่อยน้ำไหลนองไปในที่ดิน ปล่อยปูปล่อยปลา ในที่ ทำกินเขาจะได้ไม่ดีนไปหาเงิน ในกรุง ผมเห็นแล้วสงสารสุดจะทรมาน คนจนในกรุง จะทำเช่นไร จะได้ช่วยป้าลุง ผมอยากให้คนจนในกรุง มีที่ ทำกิน ครับก็จบไปแล้วครับก็เนื้อเพลงก็ มีประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ เม้นไว้หน่อยนะครับเพลงนี้ ฝากหน่อย อยากเหมือนผมไหม ถ้าอยากก็ บอกว่าอยากนะครับเม้นไป เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อย ถ้าไม่อยากก็บอกว่า <laughs> ก็ได้ครับ ครับขออนุญาตลง คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ หวังว่าคงจะถูกใจ บ้างสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชม แล้วก็ ฝากขอกำลังใจด้วยนะครับ